พบกับเราช่องแซบยั่วบายบุ๋มมาแล้วจ้า วันนี้พาทุกคนจะมาทำเมนูหมูย่างในกระทะนะจ๊ะ โดยการใช้กระทะย่างนะคะ ทุกคนไม่ได้ใช้เตานะคะวันนี้ เพราะว่าอ่าไม่มีเวลาติดเตานะคะ และเราก็ไม่มีเตาด้วยนะคะ เนื่องจากน้องมาหาแล้วน้องก็เอาเตาของเราไปย่างที่ลานจอดรถแล้วเราก็ไม่มีเตานะคะ ก่อนอื่นเราก็มาสายข้าวกันก่อนค่ะ เรานึ่งข้าวเหนียวไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็นำข้าวเหนียวมาสายก่อนนะคะ สายข้าวก็คือการทำให้ข้าวเหนียวอ่าไม่ไม่หายร้อนนะคะ จะได้จับตัวง่ายๆนะคะ เวลาเราปั้นมันก็จะปั้นติดไม่ติดมือแล้วก็ปั้นเป็นก้อนนะคะ เราได้นึ่งอ่าผักไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ และต่อไปเราก็มาทำที่เมนูการคั่วพริกก่อนค่ะ คั่วพริกเพื่อที่จะนำพริกของเราไว้ตำแจ่วปลาร้านั่นเองนะคะ ก็จะมีพริกแดงพริกเขียวค่ะ ใช้วันนี้แล้วก็จะเป็นหอมกระเทียมค่ะ เราก็ใช้วิธีคั่วเอานะคะ คั่วด้วยไฟอ่อนนะคะ เดี๋ยวพริกจะไหม้ก่อน คือพริกไม่ไหม้ก่อนแต่กระทะไหม้ก่อนค่ะ ทุกคน เราก็นำพริกมาคั่วก่อนนะจ๊ะ คั่วไปเรื่อยๆเลยค่ะ จนกว่าพริกจะมีแบบ อ่า สีดำ อันนี้ที่เปลือกนะคะ แล้วก็กระเทียมก็เหมือนกันค่ะ ถ้าส่งกลิ่นหอมก็ยังไม่ได้นะคะ ต้องรอ รอให้พริกเปลี่ยนสีก่อนนะคะ ไม่ได้เปลี่ยนสีเยอะนะคะ นิดเดียวค่ะ นี่เดี๋ยวเราคั่วไปเรื่อยๆเลยจ้า คืออ่าใช้แบบสะดวกสบายนะทุกคน นี่พริกของเราก็เริ่มเปลี่ยนสีแล้วนะคะ เราใช้ความสะดวกสบายนะคะในการทำนะคะวันนี้ ง่ายๆนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ พริกของเราก็ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็เอาไปพักไว้ก่อนนะคะ แล้วก็มาอันนี้ในหมูนะคะ หมูเราก็คือหมักไว้เรียบร้อยแล้วนะคะวันนี้ แล้วก็มีปลาทูค่ะ หมูของเราวันนี้ก็จะหมักด้วยซีอิ๊วขาวนะคะ หมักด้วยกระเทียมน้ำปลาผงปรุงรสค่ะ ไม่ได้หมักใส่หอยนางรมนะคะ วันนี้เพราะว่ากลัวกระทะไหม้ก่อนที่หมูจะสุกนะคะ เราก็ตั้งกระทะค่ะ ใช้ไฟอ่อนนะคะ แล้วก็ใส่น้ำปัน ใส่น้ำมันนะคะ ลงไปค่ะ กันกระทะไหม้นะคะ เราก็ใส่ให้มันแบบขลุกขลิกแบบมีเออความลื่นในกระทะ เคลือบกระทะไว้ไม่ให้กระทะไหม้เร็วเท่านั้นเองนะคะทุกคน เดี๋ยวเราก็จะนำหมูของเราลงมาย่างเลยค่ะ รอให้กระทะร้อนนิดนึงนะคะ อันนี้ถือกล้องเองนะคะ พอดีขา <laughs> ขาตั้งกล้องหักนะคะ เดี๋ยวเราต้องซื้อใหม่แล้วนะคะ ก็เลยเป็นแบบอันนี้หน่อยนะคะ ขออภัยนะคะ อ่า นี่วันนี้มีหมูแค่สองชิ้นนะคะ เพราะว่าทานคนเดียวค่ะ มันก็จะเป็นแบบเหมือนคล้ายๆแบบสเต็กหรือเปล่านะ ทำครั้งแรกเหมือนกันนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะรอดูนะคะ หน้าตามันจะออกมาเป็นยังไง เพราะว่าครั้งแรกที่ทดลองทำเหมือนกันนะคะ ถ้าเกิดแบบ work เราก็ไม่ต้องอ่าอะไรนะคะ ติดเตาอีกต่อไปนะคะ แต่ที่จริงอ่ะเราก็มีหม้ออบลมร้อนนะคะ ซึ่งเราว่าหมูมันไม่ค่อยนุ่มนะคะสำหรับเรา เราก็เลยคิดว่าเออเราเราต้องการหมูนุ่มเหมือนสเต็กอะไรอย่างเงี้ย เราก็เลยต้องใช้วิธีนี้ลองดูค่ะ แล้วเราก็นำปลาทูหนึ่งตัวของเราลงไปย่างด้วยนะคะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลา อันนี้กลับด้านเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ปลาทูสุกแล้วนะคะ ซึ่งหมูของเราก็เริ่มสุกแล้วก็แห้งนิดนึงค่ะ อันนี้ปลาทูที่สุกแล้วเราก็ตักใส่จานก่อนนะคะ พร้อมกระเทียมเรานิดนึงนะคะ หลังจากนั้นสุกทุกอย่างเรียบร้อยแล้วเราก็จะนำหมูของเรามาหั่นเป็นชิ้นนะคะ พอดีคำนะคะ ตามใจชอบชอบคำใหญ่ก็หั่นใหญ่ชอบคำเล็กก็หั่นเล็กนะคะ แล้วแต่สะดวกเลยนะคะทุกคน เราชอบชิ้นประมาณนี้ค่ะ นี่อันนี้คือเราเราตั้งใจว่าไม่ได้ให้แบบหมูสุกมากนะคะ เราต้องการกินเหมือนสเต็กที่มีเดียมมีเดียมนะคะ ก็จะได้ออกมาประมาณนี้นะคะ แต่ถ้าใครแบบว่ากินสุกหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ย่างต่อไปให้แบบมันไม่มีเนื้อแดงข้างในคือมันสุกนะคะ อันนี้เราทำเป็นสเต็กนะคะ นี่เราก็ได้ feel แบบกินสเต็กไปอีกนะคะทุกคนลองดูนะคะ อันนี้แต่ชิ้นนี้ก็คือมันจะบางหน่อยมันก็มันก็สุกนะคะ ก็ไม่เป็นไรค่ะ กินได้หมดนะคะ ซึ่งมันก็ไม่ได้เป็นแบบแดงๆเนาะ ซอยจงซอยจุ ทุกคนเขายังกินกันได้เลยเนาะ อันนี้มันมันก็โอเคสำหรับเรา แล้วก็ก็มาเตรียมนะคะ เตรียมเครื่องนะคะ เตรียมเครื่องเพื่อที่จะตำทำน้ำพริกกันนะคะ แจ่วปลาร้าของเรานะคะ วันนี้เราใช้เป็นพริกพริกเผาพริกคั่วให้หอมเลยนะคะทุกคน นี่ตำให้มันละเอียดเลยนะคะ นี่เรียบร้อยแล้วเราแล้วเราก็จะมาทำการปรุงกันต่อไปค่ะ ปรุงด้วยใส่ชูรสค่ะ ขาดไม่ได้เลย จะใส่น้อยใส่มากตามใจเลยนะคะ เราไม่มีอ่าอันนี้นะคะกฎในการใส่ว่าต้องใส่อ่าหนึ่งกรัมสองกรัมสามกรัมไม่นะคะ ใส่ตามใจชอบท่านผู้ชมเลยค่ะแล้วก็นี่ที่ขาดไม่ได้ก็น้ำปลาร้าขวดเขียวของเราเติมความนัวลงไปเลยค่ะ อย่าเว้นนะคะทุกคน เพิ่มความเปรี้ยวด้วยมะนาวนะคะวันนี้ เราก็ทำการยั่วค่ะ ตำเครื่องให้เข้ากับน้ำปลาร้าของเราเลยค่ะ โอ้กลิ่นมาแบบหอมละมุนมากหิว พอทำอะไรแล้วแบบถ้าตำแล้วได้กลิ่นเราก็จะหิวขึ้นมาทันทีนะคะ นี่เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปเตรียม นี่ เราเตรียมทุกอย่างที่เราเลือกที่จะนึ่งผัก เพราะว่าผักนี่ถ้านึ่งแล้วมันเหมือนกับหวานกว่าลวกนะทุกคน เดี๋ยวเรามาชิมฝีมือตัวเองกันเลยค่ะวันนี้ อันนี้เราแอบใส่มะกอกลงไปหลังหลังกล้องนะคะ เราไปเจอมะกอกในตู้เย็นพอดีนะคะทุกคน นี่เลย ถ้าใครชอบสนใจนะคะ ที่จะทำวิธีเดียวกันกับเราก็แนะนำได้นะคะ สะดวกดี คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตาม กดเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ